สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ณเวลานี้นะคะ ไม่ได้คุยกันนะคะ มีปัญหากันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การเลิกรากันไปนะคะ จบกันไป หรือบางคนก็อาจจะเข้ามาถามถึงคนรักเก่าก็ได้นะคะ ว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมาไหมนะคะ พลังงานจะอยู่ประมาณไม่เกิน สาม เดือนนับจากวันที่เห็นคลิปนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองเช่นเดิมนะคะ เริ่มจากกองที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่แม่หมอทำคลิปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่กองที่หนึ่ง เขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ High Priestess นะคะ เก้าดาบนะคะ สองดาบ เจ็ดถ้วย สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ สิบถ้วยนั่นเอง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มีความรู้สึกว่า ณเวลานี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ เครียดนะคะ เรื่องของคุณอยู่พอสมควรนะคะ เหมือนตัวเขาเองเอาคุณออกจาก ชีวิตเขาไม่ได้ คือเอาคุณออกไปจากหัวเขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ จะง้อคุณยังไง จะทำยังไงให้คุณกลับมาในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เครียดไปหมดค่ะ สับสน วุ่นวุ่นวายในใจนะคะ มีความแบบ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ กลางคืนก็ฝันถึงนะคะ เอาเก็บเอาเรื่องราวของคุณและเขานะคะ ไป คือเขาฝันถึงคุณด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ คิดมากนะคะ เอ่อ คิดเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สับสนลังเลโลเลนะคะ จะติดต่อกลับมาหรือไม่ติดต่อกลับดีนะคะ ตีกันไปหมดนะคะ ในหัวนะคะ มีแต่เรื่องของคุณเต็มหัวไปหมดเลยนะคะ สลัดทิ้งก็ไม่ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะ อยากจะพูดคุยนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารนะคะ แต่ณเวลานี้เหมือนจะยังไม่ทำอะไรนะคะ ได้แต่คิดนะคะ คิด คิดแล้วคิดอีกวนแล้ววนอีกอยู่ในอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ take action อะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะรอนะคะ รอจังหวะนะคะ รอเวลานะคะ ให้มันถึงเวลาที่เขาพร้อมนะคะ ที่จะ ให้คือเหมือนเขารวบรวมความกล้าอยู่อะค่ะว่าเขาจะ ส่งข้อความมาหาคุณนะคะ คือแต่ว่าคือณตอนนี้คือยังไม่กล้านะคะ แต่ณเวลานี้คือเหมือนกับรวบรวมความกล้านะคะ อยู่ว่าจะติดต่อกลับมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่มีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เขาน่าจะมีการติดต่อกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมี Two of Wands แล้วก็ Ten of Cups นะคะ ก็ตัวเขาเองก็คาดหวัง ในตัวคุณค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ จริงๆแล้วตัวเขาเองก็ เหมือนเหมือนคือตัวคุณอะก็สำคัญกับเขามากๆพอสมควรนะคะ คือก็เป็นคนที่เขาอยากจะ โฟกัสที่สุดนะคะ แล้วก็อยากจะ คบกันนะคะ คืออาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรประมาณนี้ คืออยากจะมีอนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะสำหรับ เขาคนนั้นนะคะ จะติดต่อกลับมาไหมนะคะ มีความรู้สึกว่าน่าจะติดต่อกลับมานะคะ อาจจะติดอาจจะอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ประมาณ สอง เดือนหรือ สาม เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ณเวลานี้ก็ปล่อยให้เขาไปรวบรวมความกล้านะคะ ไป รวบรวมสตินะคะ ตัวเขาเองก่อนนะคะ ว่าเขาจะทำยังไง เขาจะจัดการชีวิตความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขายังไงนะคะ เพราะว่า ตัวเขาเองก็สลัดคุณออกไปจากหัวเขาไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลืมไม่ได้นะคะ ลืมไม่ได้กินไม่ได้แล้วก็นอนไม่หลับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กลางคืนก็ฝันถึงนะคะ โหยหานะคะ มโนเก่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดณเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารอการติดต่อสื่อสารของเขาอยู่ก็รอแบบสวยๆเก๋ๆนะคะ แต่ไม่ต้องเฝ้ารอนะคะว่าเมื่อไหร่จะติดต่อกลับมา คืออยู่แบบสวยๆ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ อย่าไปแคร์เขามากนะคะ ทำตัวสวยๆ เก๋ๆ ทำแบบเป็นไม่สนใจไม่แคร์ ทำชีวิตให้ตัวเองมีความสุขอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็ดิ้นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ สองกัน The Moon ค่ะ Six of Swords Six of Pentacles ค่ะ Five of Wands Ace of Swords แล้วก็ Four of Cups มีความรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาน่าจะจบกันแบบจริงจังแล้วหรือเปล่าคะคือณเวลานี้คือเขา move on นะคะเขา move on ไปไกลแล้วเช่นเดียวกันนะคะเขาเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ move on นะคะไปข้างหน้านะคะไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ของเขานะคะส่วนในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกลับมานั้นจะมีเกณฑ์ว่าจะติดต่อกลับมาเพื่อ กลับมาเคลียร์แล้วปัญหาระหว่างคุณและเขาที่มันยังคงคาราคาซังยังมีพันธะผูกพันกันอยู่อย่างเช่นในเรื่องของการเงินเอกสารอะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะกลับมาเคลียร์กันในเรื่องของลูกนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนี้นะคะถ้าเกิดมีการติดต่อสื่อสารกลับมาก็จะกลับมาเคลียร์เรื่องที่มันจะต้องสะสางให้มันจบสิ้น ให้มันจบจากกันอะไรประมาณนี้นะคะส่วนสำหรับใครบางคนนะคะก็อาจจะ เขาอาจจะติดต่อกลับมาแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่สนนะคะไม่สนใจไม่แคร์นะคะ จะติดต่อกลับมาก็ติดต่อกลับมาแต่ว่าคือตัวคุณเองอาจจะแบบไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วคือก็ปล่อยคือคือแบบว่าต่อให้ติดต่อมาแต่ตัวคุณเองก็อาจจะไม่แค่อ่านแต่ว่าไม่มีการตอบกลับอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้แคร์เขาแล้วไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะต่อให้มีการกลับมาก็ตามติดต่อกลับมาแต่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะไม่ไม่คุยกลับอะไรประมาณนี้หรือบางคนก็แค่กลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหาระหว่างตัวคุณและเขาให้มันจบมาสะสางให้มันจบสิ้นนะคะอาจจะมาเซ็นใบหย่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันน่าจะไม่ได้มีการกลับมาคบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะยังไงก็ถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจบแล้วจริงๆนะคะขอให้ คุณนะคะไปพบความรักใหม่ๆนะคะเจอความรักใหม่ๆที่ดีกว่า ความรักเดิมๆนะคะไปเจอพลังงานที่ดีกว่าชัดเจนกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดว่ารอคอยการติดต่อกลับมาก็ เขาก็ติดต่อกลับมานั่นแหละค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณและเขาเองนะคะว่าจะ สานต่อความรักความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีแต่ปัญหานะคะ ไพ่กองที่สามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีการติดต่อกลับมาไหมนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ณเวลานี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ก็มีความคิดนะคะว่าจะติดต่อกลับมานะคะ แต่ว่าก็อาจจะแอบสับสนอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะติดต่อหรือไม่ติดต่อดีนะคะ The Emperor นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าน่าจะไม่ติดต่อนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงพอสมควรนะคะ ไม่ยอมที่จะแบบ ง้อใครง่ายๆอะไรประมาณนี้ หรือเขาอาจจะเคยง้อมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะ ไม่ใจอ่อนให้กับเขานะคะ แล้วก็ณเวลานี้ตัวเขาเองก็อาจจะเป็น The Emperor ไปแล้วนะคะ คืออยู่นิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ รักในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ ไม่ยอมไม่ยอมที่จะกลับมาง้ออะไรประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่า มันจะมี Lover อยู่นะคะ ยังมีความห่วงหานะคะ อาลัยอาวรณ์นะคะ อยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าคือณเวลานี้ก็ไม่คิดว่าน่าจะไม่ทำอะไรมากกว่า อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่เฉยๆ ไม่ไม่ติดต่อมาแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การ ปิดบล็อกปิดกั้นนะคะ ติดต่อการติดต่อสื่อสารระหว่างคุณและเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อให้ เขาติดต่อกลับมาคือตัวคุณเองอาจจะไม่รับรู้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเคยสำหรับคนที่เคยบล็อกกันนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเคยติดต่อกลับมาหาคุณแล้ว แต่ว่า คือ คุณไม่ได้เปิดอ่านนะคะ เพราะว่าเขาติดต่อคุณไม่ได้ก็ ก็ตัวเขาเองก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ณเวลานี้เขาก็เลือกที่จะ ไม่คิดที่จะติดต่อกลับมาแล้ว ถึงแม้ว่าใจก็อยากจะติดต่อ แต่ว่าตัวเขาเองไม่ทำนะคะ ไม่เป็นฝ่ายส่งข้อความมาหา ไม่เป็นฝ่ายโทรมานะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นี้นะคะ เขาอาจจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นแบบ ค่อยๆเงียบหายไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังคงมีความแบบ อะไรอาวรณ์อยู่นะคะ ยังคงนึกถึงแล้วก็คิดถึงอยู่นะคะ ยังตัวเขาเองก็ยังไม่ไม่ลืมคุณนะคะ แต่ว่าคือณเวลานี้คือแบบมันเหมือนเรื่องราวของคุณและเขามันก็คือก็คือมันจบไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คือ ถ้าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะสำหรับ ถ้าเกิดคุณรอการติดต่อกลับมาของเขาคนนั้นนะคะ คือณเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารกลับมานอกจากว่าตัวคุณเองนะคะ จะเป็นฝ่ายติดต่อกลับเข้าไปนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดบางคนที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะปลดบล็อกนะคะ แล้วก็ส่งข้อความไปหาเขานะคะ ด้วยถ้อยคำดีๆ พูดจาดีๆ อ่อนหวานกับเขานิดนึงอะไรประมาณนี้ อย่าไปแบบแข็งๆใส่เขานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอ่อนหวานใส่เขา ตัวเขาเองก็อาจจะยอมแบบใจอ่อนคุยกับคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนี้นะคะ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าคุณรอให้เขาติดต่อกลับมาเขาก็คงไม่ติดต่อนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยติดต่อมาแล้ว แล้วก็ตัวคุณเองไม่ไม่สนใจนะคะ ไม่ไม่อ่านนะคะ เพราะว่าเขาก็คิดว่า ตัวเขาเองก็มีศักดิ์ศรีพอสมควรนะคะ เรื่องอะไรนะคะที่เขาจะต้องมาแบบเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณง้อคุณอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวเขาเองก็ทำได้แค่อยู่นิ่งๆ แล้วก็เฉยๆไปนะคะ อาจจะค่อยๆหายไปจากชีวิตกันละกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงถ้าเกิดคุณรอนะคะ ถ้าเขาไม่ติดต่อคุณก็เป็นฝ่ายติดต่อไปละกันนะคะ อาจจะเป็นคนยอมง้อเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้ถ้าณเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะคะ รอคอยการติดต่อกลับมาแล้วเขาไม่ยอมติดต่อเขาไม่แคร์นะคะ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือแคร์ตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็ห่วงตัวเองดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สี่กันนะคะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Ace of Wands Ten of Swords The Sun นะคะ Four of Wands แล้วก็ Four of Cups นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครในที่นี้นะคะอาจจะเป็น อาจจะมีการติดต่อกลับมาเพื่อมาพูดคุยนะคะถึงเรื่องราวของอนาคตนะคะ วางรากฐานวางอนาคตไว้ร่วมกันนะคะ เพื่อกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ เพื่อกลับมาสร้างสร้างอนาคตร่วมกันวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะ อาจจะบางคนอาจจะมีการวางแผนเรื่องของการแต่งงาน การมีครอบครัวการมีลูกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ อยู่ในพลังงานที่จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา แล้วก็กลับมาคุยกันถึงเรื่องของอนาคตนะคะ มีสองเคสนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า จะมีการติดต่อกลับเข้ามานะคะ แต่มีความรู้สึกว่าใครในที่นี้อีกอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะไม่สนใจหรือไม่แคร์นะคะ สักเท่าไหร่นะคะ ต่อให้เขาติดต่อกลับมา แต่ตัวคุณเองอาจจะได้แค่ แค่อ่านข้อความนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่แบบ ไม่ไม่ตอบกลับอะไรประมาณนี้นะคะ แค่อาจจะ อาจจะเหมือน เหมือนจะ test เขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ว่าเขาจะทำยังไงเขาจะ take action ยังไง ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อกลับมาหาคุณแล้ว แล้วคุณแบบไม่คุยกับเขานะคะ ไม่ตอบกลับเขาได้แต่เปิดอ่านอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ หรือบางคนก็อาจจะแบบ ไม่สนใจแล้วจริงๆก็ได้นะคะ ที่ต่อให้กับ ต่อให้ติดต่อกลับมาแต่คุณคุณไม่สนใจนะคะ คือบางคนอาจจะเลือกที่จะ ไม่ไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คืออยากจะติดต่อมาก็ติดต่อไปอะไรประมาณนี้ คือฉันไม่สนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ แต่บางคนที่รอคอยการติดต่อกลับมานะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ แล้วก็อีกใครบางคนนะคะ ต่อให้ติดต่อกลับมาแล้ว แต่ตัวคุณเองไม่เอาแล้ว ไม่สนแล้ว ไม่ไปต่อในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ